สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มวิชาชาญดำศรีใหม่ วันนี้นำนำท่านมาพบกับนะครับคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกชายของกับผมกับเพื่อนๆนะครับทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับผม ระหว่างทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่กับทีมบินหลาสงขลาซิตี้นะครับ ครับผมทำหน้าปกคลิปเอาไว้แล้วนะครับว่าชิงชนะเลิศแพ้บินหลาสงขลาซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสอง ในรายการสังขวิทย์คัพนะครับเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเป็นฟุตบอล แบ่งสายนะครับอ่ะเราไปดูกันครับว่าวันนั้นมีใคร รายชื่อผู้เล่นนะครับมีใครกันบ้าง ยู สิบสอง ของสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ มีสิบคนนะครับนะมีน้องต้นกล้ากัปตันทีมนะครับน้องฟีโน่น้องดาเนียนน้องมาร์คน้องแฟมลูกชายผมนะครับน้องต้นไม้นะครับนะที่ผมนั่งบังอยู่นิดนึง น้องพลอยนะครับยิ้มยิ้มแฉ่งเลยนะครับน้องฟิล์มน้องทันและก็ผู้รักษาประตูคือน้องชิวนะครับ สิบคนนะครับผมเราไปดูเกมการแข่งขันกันเลยครับผม สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่อยู่ในเสื้อสีม่วงนะครับที่เห็นอยู่เบอร์เก้านะครับนุ่งกางเกงสีดำนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวานั่นก็คือน้องดาเนียนนะครับ แล้วทีมบินหลาสงขลาซิตี้นะครับอยู่ในชุดสีฟ้าขาวนะครับกางเกงดำบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเกมครึ่งละสิบนาที เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศแล้วนะครับนะระหว่างทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ นั่นก็คือ ซ้อมอยู่ที่สนามแห่งนี้นะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับคือเทศบาลหนึ่งสังขวิทย์นะครับ จังนครตรังจังหวัดตรัง ซึ่งจัดครั้งแรกนะครับผม เป็นเจ้าของ สนามแห่งนี้นะครับหมายถึงเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับนะ สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ก็ทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศชนะเลิศได้อย่างทุลักทุเลนะครับนะถ้าพูดอีกแง่หนึ่ง เกือบตกตั้งแต่รอบนะครับสิบสอง สิบสองทีมแล้วนะครับนะแหมดวลจุดโทษชนะมาตลอด นะครับโดน ทีมอื่นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ยังตีเสมอแล้วก็ไปดวลจุดโทษกันชนะเข้าเข้ารอบก็มาอีกนะครับนะ หรือโดนเพื่อนยิงนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับกลับมานะครับบี้ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก็มีโอ้มีหลายอารมณ์นะครับนะแหมทัวร์นาเมนต์นี้นี่ลูกๆนครตรังอะคาเดมี่นี่สุดยอดมากเอามาดูเกมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ น้องดาเนียนบุกยูน้องแฟมตรงมาน้องวิโนสัตว์ไม่เต็มข้อนะครับแหมเป็นการ ได้ลุ้นได้เชียร์ลูกแรกนะครับสังขวิทย์เจ้าบ้านทักทายไปแล้ว เบลหลาสงขลาซิตี้ทำเกมขึ้นมา ทำเกมขึ้นมาน้องมาร์คสกัดเอาไว้ได้ เจ็ดคนแรกนะครับของสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับมีน้องมาร์คน้องดาเนียนนะครับน้องต้นกล้ากัปตันทีม น้องฟีโน่น้องแฟ้มน้องต้นไม้นะครับและผู้รักษาประตูคือน้องชิว เบอร์เก้านะครับนะ น้องดาเนียน ตอนนี้เจ็บน่าจะเป็นน้องฟิล์มนะครับอ๋อน้องฟิล์มน่าจะลงมาแทนน้องแฟ้มแล้วนะอ๋อน้องแฟ้มยังอยู่อยู่ มาแทนน้องต้นไม้ครับผม นะ ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยคอแห้งนะครับ บินหลาได้ลูกฟรีคิกครับ บินหลาเตะไปโอ้โหโดนเสาครับลูกนี้เกือบไปแล้วนะครับนะเกือบโดนนำแล้วสังขวิทย์นครตรัง อะคาเดมี่ครับ บินหลาสงขลาซิตี้นะครับ ทุ่มเป็นฝ่ายทุ่ม น้องดาเนียนเข้าไปแย่งไว้ น้องดาเนียนเตะขึ้นมา บินหลาซัดขึ้นไป น้องมาร์คมง น่าจะเป็นน้องมาร์คหรือน้องต้นกล้าเนี่ยนะครับนะมงออกไป บินหลาสงขลาซิตี้จะเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มขึ้นมา ปวดเปี้ยนอยู่แถวหน้าประตูลูกออกไป บินหลาจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มอีกทีหนึ่ง ทุ่มเข้ามา เตะโด่งไปถึงหน้าประตูน้องชิวรับไว้ได้ น้องชิวเตะโด่งขึ้นมาเลยครับ มาถึงน้องเฟโน่น้องเฟโน่โอ้น้อง ดาเนียนน้องดาเนียนได้ล็อกแล้วน้องดาเนียนหาน้องแฟมน้องแฟมจะล็อกโดนสกัดแย่งไปได้น้อง มาช่วยอ๋อ นั่นกันนิดหนึ่งปะทะกันฝ่ากันเองนิดหนึ่งนะครับ น้องมาร์ค เข้ามาแย่ง ลูกออกไป สังขวิทย์เป็นฝ่ายได้ทุ่มโดยน้องมาร์ค ทุ่มเข้ามา แย่งกันอยู่น้องแฟมขอบอลน้องแฟมได้แล้วน้องแฟมเตะโด่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบประตูนะครับ เปิดเกมขึ้นมาใหม่โดยบินหลาสงขลาซิตี้บินหลา เจมขึ้นมา โดนสกัด น้องฟิล์มโดนสกัดล้มลงไป น้องมาร์คเป็นฝ่ายทุ่มให้สังขวิทย์นะครับ ทุ่มขึ้นไปยังพูดเพี้ยนแถวโน้นนะครับฝั่งโน้น ถ้าเกิดกระผมพากผิดพลาดประการใดหรือ คลิปไม่ชัดอะไรต่างๆนานานะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากระผมมีความตั้งใจที่จะบันทึกคลิปและนำมา พากใส่เสียงไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับนะ ไม่แน่นะครับอาจจะสักปีสองปีข้างหน้าสี่ห้าปีสิบปีนะครับลูกๆเยาวชนเหล่านี้อาจจะได้เป็นทีมชาติก็ไม่แน่นะครับ แล้วมาดูทีหลังว่านี่ครั้งหนึ่งนะครับได้มาเล่นที่ทีม ที่สนาม King Power นะครับ King สังขวิทย์ King Power Stadium เทศบาลนครตรังนะครับจังหวัดตรัง ต้องขอขอบคุณ King Power นะครับนะที่สร้างสนามให้ กับโรงเรียนเทศบาล หนึ่งนะครับสังขวิทย์ ตอนนี้เกมกำลัง แลกกันอยู่นะครับนะผลัดกันรุกผลัดกันรับผู้รักษาประตู ส่งลูกมาให้กองหลังของบุญหลาสงขลาซิตี้บินหลา ล็อกหลบส่งกลับ แปรขึ้นมา แย่งกันอยู่กับน้องดาเนียน น้องฟิล์มเข้าไปแย่ง แล้วแล้วแล้วปวดไปอย่างหน้าประตูเลยแล้วโอ้โหคราวนี้เป็นประตูเลยครับ แหมเนี่ยมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับนะนั่งดูเพลินเนี่ยนะครับ นี่ส่ง มีบุกอยู่มีอยู่คนเดียวตรงนั้นนะครับเห็นเพื่อนยืนอยู่ตำแหน่งว่างพอดีนะครับได้ลูก จิ้มสองทีนะครับนะเห็นจังหวะก็จิ้มนะครับนะลอดเท้า น้องชิวผู้รักษาประตูเข้าไปเบาๆนะครับนะอย่างสวยงาม บินหลาสงขลาซิตี้ขึ้นนำสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่แล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับในครึ่งแรก ทีมเยือนนะครับนะเก่งนะครับผม ก็มาเริ่มกันใหม่ครับตั้งเตะกันใหม่ วันนั้นเล่นกันประมาณสามทุ่มแล้วนะครับเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สังขวิทย์ทำเกมขึ้นมาใหม่ น้องเฟรมส่งมาให้น้องต้นกล้ามาน้องดาเนียน เจมไปให้น้องเฟรม น้องเฟรมเตะขึ้นมาข้างหน้า ตอนนี้น้องแฟมน่าจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วหรือเปล่าครับอ๋อยังอยู่นะครับนะ ลูกออกไปนะครับสังขวิทย์นครตรังจะเป็นฝ่ายทุ่มเข้ามา โดยน้องต้นกล้ากัปตันทีม น้องต้นกล้าทุ่มขึ้นมาโดนเบนหลาสกัด ออกหรือเปล่ายังไม่ออกนะครับน้องมาร์คเข้าไปจิ้ม น้องฟีโน่ น้องฟิล์มเข้ามาช่วยน้องฟิล์มได้ลูกอยู่ น่าจะเป็นลูก แฮนด์บอลหรือลูกฟรีคิกนะครับนะลูกทำฟาวล์ บินหลาสงขลาซิตี้ได้จุดฟรีคิกนะครับ ตอนนี้บินหลาสงขลาซิตี้ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม ได้ลูกฟรีคิกกรรมการเป่านกหวีดเตะลูกฟรีคิกลูกนี้ และแล้ว ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตู น้องดาเนียน ไอ เบอร์สามเบอร์สามน่าจะเป็นน้องทันนะครับลงมา น้องฟิโน่เข้าไปน้องฟิโน่เข้าไปเบียดกันอยู่เบียดกันอยู่โอ้ ไม่มีโอกาสได้ซันโวนะครับ อ่าบินหลาได้อีกแล้วบินหลา บินหลาได้แล้วน้องฟิโน่เข้าไปสกัดแย่งอยู่อ่าน้องฟิโน่น้องดาเนียน น้องมาร์กนะครับฝั่งนี้ น้องฟิโน่ได้ลูกเข้าไปแย่งบินหลาหลบ บินหลาส่งไปให้เพื่อน บินหลากำลังทำเกมนะครับตอนนี้ครองบอลอยู่ น้องฟิล์มเข้าไปแย่งเข้าไปไล่โดนมาหน้าประตูอีกแล้วโอ้น้องมาร์คสกัดออกไปนะครับ ลูกออกไปนะครับสเวฟอ่าบินหลานะครับตัวทีครับเป็นฝ่ายทุ่ม โดนสักเวสสกัดออกไปอีกทีหนึ่งบินหลาทุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง บินหลาทุ่มเข้ามา โดนบินหลายิงอีกแล้วโอ้จนเสานะครับหวาดเสียวเลยนะครับนะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะโดยเฉพาะแฟนบอลของทั้งสองทีมนะครับ ที่เข้ามากดดูในช่อง เอฟ ซี Fam พิชาชานำสีใหม่นะครับซึ่งเป็นช่องของลูกชายผมนะครับที่กับผมทำไว้ให้ นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม และแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกนะครับผมแล้วไปชมครึ่งหลังกันต่อครับ ครึ่งละสิบนาที สลับข้างกันนะครับ สังขวิทย์นครตรังคาเดมี่ในชุดเสื้อสีฟ้า อ่าเสื้อสีม่วงนะครับแหมคุณครูภาคเป็นสีฟ้าทุกทีอ้าวครับผมนะครับแต่ตัวเองคุณครูอีกแล้วลืมนะครับเพราะกับผมสอนหนังสืออยู่ในช่องครูนัน Channel นะครับนะแหมประชาสัมพันธ์ช่องซะเลย ในชุดเสื้อสีม่วงนะครับกางเกงสีดำนะครับสังขวิทย์จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็บินหลาสงขลาซิตี้เสื้อสีฟ้ากางเกงดำบุกจากซ้ายมาขวา เสื้อคล้ายกับพื้นสนามนี่ดูยากไปนิดนึงนะครับนะเพราะพื้นสนามของ King Power นี่ ของเขาสีน้ำเงินนะครับไม่ได้เป็นสีเขียว น้องฟิล์ม ได้ลูกอยู่ น้องฟิล์มจิ้มไปจะให้น้องมาร์ค โดนบินหลาสกัดมาน้องฟิโน่ได้ลูกอยู่ ให้น้องมาร์คหรือว่าน้องต้นกล้าทุ่มเข้ามา บินหลาได้ลูกบินหลา ส่งไปด้านหน้าล็อกนิดนึงล็อกลบ ติดน้องฟิโน่น้องฟิโน่ทำไงเออล็อกลบสวยงามมากส่งมาให้น้องพลอยโดนสกัดได้บินหลาบุกไปอีกแล้วบินหลาผ่านไปหน้าโอ้ประตูไม่มี ใครเข้ามาเสียบก็เลยไม่เสียประตู ไม่เสียลูกที่สองแหมหวัดเสียวนะครับลูกนี้ น้องชิวนะครับผู้รักษาประตูของสังขวิทย์ตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นประตู เตะโด่งขึ้นมา โดน เบนหลาสกัดว่าได้เบนหลายิงอีกแล้วแต่ว่าลูกเบา น้องชิวรับไว้ได้อย่างสวยงามเตะโด่งขึ้นมาเลยครับน้องชิว น้องฟิล์มวิ่งไล่อยู่น้องฟิล์ม ลูกออกไปนะครับ ลูกออกด้านหลังไปแล้วนะครับต้องตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมา บินหลาสงขลาซิตี้ขึ้นนำอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังแล้วนะครับในแมตช์ชิงชนะเลิศ น้องพลอยได้ลูก เจมไปให้น้องมาร์ค ตอนนี้น้องแฟ้มโดนเปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะครับนะ สังขวิทย์ทำเกมขึ้นมาโดน บินหลาสกัดออกไปได้ สังขวิทย์บุกขึ้นไปโอ้โดนบินหลาสกัดออกไปได้อีกครั้งหนึ่ง สังขวิทย์จะเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นมาน้องมาร์คนะครับจะเข้าไปทุ่มกับน้องดาเนียลน้องมาร์คเป็นฝ่ายทุ่ม จะทุ่มให้ใครเอ่ย ทุ่มย้อนหลังมาเลย และแล้วก็เตะโด่งไปนะครับแหมไม่รู้ใครเตะนะครับแต่ลูกนี้ก็ได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนกัน บินหลาทำเกมขึ้นมาน้องดาเนียนเข้าไป เบียดกันอยู่แล้วแล้วบินหลาก็มาปนเปี้ยนหน้าประตูน้องฟิล์มได้น้องฟิล์มล็อกไปน้องฟิโน่น้องฟิโน่ได้ลูกน้องฟิโน่ได้ล็อกหลบนิดนึงโดนแย่งไปแดงกลับมาได้ เตะขึ้นไปก็โดน ออกออกแล้วยังออกแล้วนะครับน้องมาร์คได้เป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มมาไม้น้องฟิโน่ โดนแย่งไปอีกแล้วนะครับแล้วก็บิลาซัดอีกทีลูกนี้โอ้หวาดเสียวเหมือนกันนะครับน้องชิว super save ไว้เลยนะครับลูกนี้แหม ไม่งั้นก็สองประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ เกมก็สูสีกันนะครับนะแต่ว่าบินหลาเขา จังหวะทำประตูได้มากกว่านะครับนะ ก็เลยเข้าประตูไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บนะครับของบินหลาสงขลาซิตี้ ก็ตัดภาพนะครับนะ ตอนนี้ ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทุ่ม อยู่ในแดนของสง บินหลาสงขลาซิตี้นะครับ น้องต้นกล้าทุ่มเข้ามา น้องดาเนียนนะครับทุ่มทุ่มเข้ามาน้องเนียนได้ลูกอยู่ เต็มให้น้องพลอยน้องพลอยซัดด้วยเท้าซ้ายเท้าถนัดโอ้ลูกนี้ก็ได้ลุ้นได้เชียร์อ๋อไม่ใช่น้องพลอยนี่ <laughs> น้องฟิล์มนะครับนะแหมภาคผิดภาคถูกขออภัยด้วยนะครับนะ เปลี่ยนเสื้อเป็นเบอร์สามแล้วปกติเบอร์เก้า ตอนนี้เป็น ลูกทุ่มหรือลูก บินหลาเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นมานะครับในแดนตัวเอง ลูกออกไปอีกทีหนึ่ง ยิงอีกแล้วนะครับลูกนี้โอ้โหบินหลายิงเข้าไปอีกแล้วครับผมดูสิครับป้วนเปี้ยนกันอยู่มาดูภาพรีเพลย์นะครับนะ บินหลาเป็นฝ่ายทุ่ม นี่นะครับนะมองไม่ค่อยชัดตรงนั้นนะครับนั่นเห็นเห็นลูกแล้วนะครับนะ สังควิทย์สกัด แล้วก็ไปเข้าเท้าบินหลาตรงนั้นพอดีนะครับ สังควิทย์ก็มองไม่ค่อยออกนะครับนะว่าเป็นใครบ้างเพราะว่าภาพไม่ค่อยชัดนะครับผมต้องขออภัยจริงๆ กรรมการก็เดินมาพอดีเลยนะครับผมตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นยกไม่ทันนะครับมัวแต่เชียร์แต่ลุ้นอยู่นะครับนะ ก็เลยบังเต็มๆเลยอันนี้ไม่ได้โทษกรรมการนะครับนะโทษผมเองนะครับไปวางกล้องอยู่ตรงนั้น เขาอนุญาตให้วางก็โชคดีแล้วนะครับนะปกติเขาก็ไม่เข้าในสนามนะครับผมขออนุญาต จากโค้ชผงนะครับก็ได้เข้าไปถ่ายคลิปครั้งนี้เอาไว้ได้ต้องขอขอบคุณนะครับผม ภาพรีเพลย์ผมทำไว้ช้านิดหนึ่งนะครับนะจะได้ดูว่าเออลูกมันคลุกคลิกกันอยู่อย่างไรนะครับนะนี่มาโดน เท้าของ อ่า บินหลาสงขลาซิตี้นะครับแล้วก็ซัดเต็มข้อนะครับลูกนี้ นี่ความแรงของลูกนะครับน้องชิวปัดแล้วนะครับแต่ว่าโดนนิดเดียวนะครับนะก็ตุงตาข่ายเข้าไปเป็นสองประตูต่อศูนย์เลย นะครับในแมตช์ชิงชนะเลิศวันนั้นนะครับเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศฟุตบอล ยู สิบสอง นะครับ ระหว่างทีมบินหลาสงขลาซิตี้กับเจ้าบ้านนะครับนะทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ หรือว่าสังขวิทย์เด็กล่าฝันเดิมนะครับซึ่งลูกชายของเราผม สังกัดอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้บินหลาสงขลาซิตี้ขึ้นนำแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์และก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยนะครับในแมตช์ชิงชนะเลิศ น้องดาเนียนนะครับของสังขวิทย์ก็นำลูกมาเคลียร์เพื่อเปิดเกมกันใหม่น้องเวโน่ซัดขึ้นไป ทางขวางขวาน้องมาร์ควิ่งไล่ไม่ทัน กระผมนะครับอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับคุณพ่อของน้องแฟ้มพิชาชาญดำศรีใหม่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในช่อง เอฟ ซี แฟ้มนะครับวงเล็บพิชาชาญดำศรีใหม่ซึ่งเป็นลูกชายของกระผมนะครับ กระผมทำช่องไว้ให้เพื่อลงคลิปในการเล่นฟุตบอลของ น้องแฟ้มกับเพื่อนๆนะครับเก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะครับนะหรือเก็บไว้ดู นะครับตอนนี้โซเชียลสามารถที่จะนะครับทำคลิปทำอะไรลงเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่สนใจในเกมฟุตบอลนะครับหรือลูกๆหลานๆของท่านเล่นอยู่ คลิปที่ผมถ่ายก็เข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาดูแล้วก็ขอ น้ำใจนะครับนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์สักนิดหนึ่งก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม โอเคครับเกมใกล้จะจบแล้วนะครับนะ และแล้ว คิดว่าเกมก็น่าจะจบแล้วนะครับ กัปตันทีมของบินหลาสงขลาซิตี้ทุ่มไปให้เพื่อนน้องฟีโมงเอาไว้ น้องฟีโมงอีกทีหนึ่งอยู่หน้ากล้องผมพอดีนะครับ กัปตันทีมของบินหลาสงขลาซิตี้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ลูกออกไปนะครับบินหลาสงขลาซิตี้ก็ยังได้ทุ่มนะครับ เขตหน้าประตูสังขวิทย์ โดนเบียดแย่งกันอยู่ ยังไม่หมดเวลานะครับ น้องต้นกล้ากัปตันทีมของสังขวิทย์ทุ่ม มาให้น้องฟิล์มเบอร์สามน้องฟิล์มดอกกลับไปน้องฟิโน่ ต้องขอไปด้วยนะครับบางทีผมแพนกล้องไปไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับนะ เพราะว่า ถ่ายกับกล้องมือถือนะครับ บางทีก็ลุ้นเชียร์ ทีมสังขวิทย์เพลินนะครับนะ ก็เลยหมุนกล้องแผนกล้องไปไม่ทันบ้างนะครับต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยครับผม เจตนาของผมนะครับคือถ่ายไว้เพื่อให้ ทุกคนที่เล่นในวันนั้นนะครับนะถ้าเกิดเปิดมาเจอนะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาชม นะครับว่าครั้งหนึ่งที่เรามาเล่นนะสนามแห่งนี้นะครับ สังขวิทย์ King Power Stadium นะครับในเทศบาลนครตรังจังหวัดตรังนะครับ เมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แมตช์นี้เป็นแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทีมบินหลาสงขลาซิตี้บินหลาได้อีกแล้วบินหลาได้อีกแล้วแหม ภาคเพลิน โอ้โอ้ ได้แล้วน้องชิวก็ บินหลาเจ็บนะครับนะผมก็ตัดภาพมา น้องชิวเตะโด่งขึ้นไปนะครับผู้รักษาประตูของสังขวิทย์ น้องควีมจะมง บินหลา เต็มขึ้นมา ส่งไปด้านหน้าอีกแล้วนะครับบินหลาล็อกอีกแล้วได้ก็ได้ซัดอีกทีหนึ่งข้ามคานไปนิดหนึ่งนะครับเกือบเป็นประตูที่สาม บินหลาสงขลาซิตี้บุกมากกว่านะครับนะและก็เป็นผู้ชนะไปในที่สุดนะครับ เพราะว่าบุกมากกว่านะครับ ทำเกมกันดีกว่า สังขวิทย์ก็สู้กันเต็มที่แล้วนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้เจอกันบ่อย ทัวร์นาเมนต์หน้าก็ค่อยว่ากันอีกนะครับเป็นนั้นว่ากรรมการชี้มือเป่านกหวีดแล้วนะครับจบเกมนะครับบินหลาสงขลาซิตี้คว้าแชมป์นะครับ รายการสังขวิทย์คัพครั้งที่หนึ่งไปครองสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับเจ้าภาพก็ได้รองแชมป์นะครับ เมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับพ่อของน้องแฟมพิชาชาญนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับผม และก็ขอน้ำใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่อง เอฟ ซี แฟมพิชาชาญด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม